สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งครับ มาเจอกันรอบดึกครับ หลังจากในช่วงหัวค่ำเราเจอกันไปแล้วนะ ก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับเกมของทีมชาติอิตาลีครับ นัดรองสุดท้ายครับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกครับ บุกไปเยือนมอลโดวาครับ ชนะได้ตามคาดนะ แต่ว่าเรื่องผลการแข่งขันเรื่องฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าไม่ได้เป็นที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับสำหรับทีมชาติอิตาลีนะ ก็ตอนนี้ครับ คือแทบจะเป็นที่แน่นอนแล้วครับว่าอิตาลีคงต้องไปเล่นในรอบเพลย์ออฟนะ เพื่อที่จะคว้าตั๋วไปเล่นในรอบสุดท้ายครับ เพราะว่าคู่ก่อนอิตาลีเนี่ย นอร์เวย์นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ทางด้านของเอสโตเนียไปได้ตามคาดครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้นอร์เวย์ ยังคงรั้งไปจ่าฝูงครับ นำหน้าอิตาลีอยู่ สาม แต้ม แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยโอ้โหถือว่าดีกว่าอิตาลีเห็นเห็นเลยนะ ตอนนี้อิตาลีนอร์เวย์เนี่ยประตูได้เสียบวกอยู่ ยี่สิบเก้า ครับขณะที่อิตาลีเนี่ยบวกอยู่แค่ สิบสอง นั่นเองครับก็คือนัดสุดท้าย ทางเดียวที่อิตาลีจะได้ ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเลยนะแซงคว้าแชมป์กลุ่มก็คือต้องชนะนอร์เวย์ให้ได้อย่างน้อย เก้า ประตูด้วยกันครับ ซึ่งโอกาสมา เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะก็คงต้องทำใจครับสำหรับการไปเล่นเพลย์ออฟครับ ส่วนตอนนี้ครับก็มาดูถึง เกมที่เพิ่งจบลงไปครับจริงๆก็เหมือนกับจะเป็นเกมที่น่าจะช่วยเรียกความมั่นใจสำหรับนักเตะอิตาลีนะแต่กลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมา จากเดิมทีที่ สี่นัดแรกภายใต้คำทีมกาตูโซ่ครับดูดีนะเออแต่มาคืนนี้ครับเกมการเล่นกลับเป็นที่ต้องบอกว่าถือออกไปในทางน่าผิดหวังเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้ครับเจอกับมอลโดวานี่ก็คืออาจจะเป็นฝ่ายครองเกมอะไรมากกว่าบุกใส่มากกว่าครับโอกาสเพียบแต่ว่า กว่าจะเจาะเข้าเนี่ยต้องรอถึงนาทีที่ แปดสิบแปด เลยนะพอได้ประตูแรกเนี่ยก็มาปลดล็อกอีกลูกในช่วงทดเจ็บครับถือว่าชนะน้อยไปหน่อยนะ ตัวผู้เล่นเนี่ยก็ เกมนี้กาตูโซ่จัดทีมตามที่คาดนะที่เราคุยไปรีวิวกันเมื่อช่วงหัวค่ำครับก็ มาในระบบ สี่ สอง สี่ แล้วครับเน้นรุกเต็มที่ครับผู้รักษาประตูก็เป็นเกโมวิคาริโอครับก็คือพักโจจิดารุมานะมีการ rotation แล้วครับมองข้ามช็อตไปเหมือนกันนะเปิดโอกาสให้กับนักเตะบางรายลงสนามด้วยครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นทางด้านของจารุก้าเมชินีกับอเลสโซบอนโจโนแบ็กสองข้างก็เป็นราอูมาเนโดวากับ อาเดคาเมโซมิดฟิลด์กลางก็ใช้เบรอันกิซันเต้กับซานโดโตนาลีครับไม่มีนิโคโลบาเลล่าที่ติดโทษแบนนะครับแนวรุกสี่รายข้างหน้าครับไล่เรียงจากขวาไปซ้ายครับเป็นริคาโดออสโซลินีจารุก้าสกามาก้า จากาโมรัสปาโดลีแล้วก็มัตเตียสคายีครับครึ่งแรก ก็บอกอิตาลีก็ขยมอยู่ฝ่ายเดียวครับเปอร์เซ็นต์ สิ่งทุกอย่างเหนือกว่านะเปอร์เซ็นต์ครองบอลการผ่านบอลเข้าเป้าโอกาสทำประตูยิงตรงกรอบครับแต่ว่า ยิงนกตกปลากันเองครับจารุก้าสมาก้าครับเกมนี้อุตส่าห์ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงนะแต่ว่าผลงานต้องบอกว่า น่าผิดหวังเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสนะก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าน่าผิดหวังนะน่าเสียดายนะอุตส่าห์หายเจ็บกลับมาแล้วนะได้ลงเล่นแทนมาริโอเดติกีครับแต่ว่า ยังผลงานไม่ค่อยดีกับทีมชาตินะสำหรับกองหน้าของอตาลันตานะครับ เอ่อยังมีจาคโมรัสปาโดลี่ครับคู่หูของเขาเนี่ยก็โอกาสมีลูกหนึ่งที่สกามาก้าทำชิ่งให้กรอบในกรอบเขตโทษนะรัสปาโดลี่ก็ ไปยิงติดเซฟผู้รักษาประตูอีกครับจังหวะนั้น ชิ่งมาแล้วผมว่าน่าจะยิงเลยนะเข้าขวาครับแล้วด้วยแต่ว่าดันเลี้ยงเข้าไปให้ใกล้อีกอะแล้วก็มุมมันก็เลยแคบครับ ก็เลยติดผู้รักษาประตูนะมีจังหวะที่จารุก้ามาชินี่เติมขึ้นมาแล้วลูกตั้งเตะครับจ่อๆก็ยิงข้ามคานไปอีกครับ ไบอันคิซันเต้ ซึ่งเกมนี้ได้รับโอกาสให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมครับในฐานะที่ประสบการณ์ เล่นทีมชาติเยอะสุดครับมีโอกาสส่องไกลก็หลุดเสาไกลไปนิดเดียวนะ ดูจะ ลนกันไปหมดนะ เรื่องการเข้าทำครับดูจะรีบเล่นกันไปหน่อยกันจนกลายเป็นลนเลยอะ ริคาร์โด โอโซลินี่ครับ เป็นนักเตะที่ผมรำคาญมากที่สุดเลยนะครึ่งแรกเนี่ย คือแบบ เตะมุมก็จะเตะมุมให้เข้าโกอย่างเดียวอะ เพื่อนก็รออยู่หน้าประตูนะก็พยายามจะเตะมุมให้เข้าโกเลยอะซึ่งมันก็ไม่ได้ผลนะ จังหวะเปิดก็เปิดไม่ค่อยเข้าหัวครับคืออิตาลีเน้นเกมริมเส้นนะครับ ออโซลินี่ซักคันยี่ตัวแบ็กอย่างคัมเบียโซอย่างลาอูเบรันโดวามีโอกาสครอสหลายต่อหลายครั้งครับแต่ว่าก็ครอสไม่เข้าเป้าเลยนะไม่เข้า ไม่เข้าศีรษะสกามาก้าหรือรัสปาโดลี่ครับ ซึ่งครึ่งแรกต้องบอกว่า เล่นอะไรกันไม่รู้นะ น่า น่ารำคาญมากนะครึ่งแรกต้องบอกว่าน่าผิดหวังมากครับมาครึ่งหลังนี่แหละที่แบบกาโตโซก็คงไป สวดมาดีนะก็คือแบบดูดูมุ่งมั่นดูวิ่งอะไรกันมากขึ้นครับแล้วก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ามันก็ยังจบไม่คมอ่ะ จนกระทั่งมาเปลี่ยนคู่หน้าเนี่ยครับ ค่อยดีขึ้นหน่อยนะเอารัสปาโดลี่กับสกามาก้าที่เงียบออกไปครับแล้วก็เอาทางด้านของเบโอเรเตกีกับฟรานเชสโกปิโอเอสโปซิโตลงมาครับแต่ว่ากว่าจะมาได้ประตูปลดล็อกเนี่ยเกือบไปเหมือนกันนะ ต้องรอนะถึงที่นาทีที่แปดสิบแปดแล้วครับเป็น จารุก้ามันชินี่นะที่โหม่งเข้าไปครับก็มาจาก เฟเดริโก ดิบาโก้ครับได้ครอสครับลูกถนัดของเขาครับครอสจากฝั่งซ้ายนะเปิดมาแล้วก็เป็นมันชินี่ครับที่ เติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษพอดีครับแกก็พุ่งมงเลยนะลูกนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับ ช่วยอิตาลีปลดล็อกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของแมนชินี่นะเพราะว่า กับโรม่าเขาก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะในช่วงต้นฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ มาทีมชาติครั้งนี้ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็คว้าโอกาสเอาไว้ได้ครับพอได้ประตูนี้ครับอิตาลีก็เหมือนกับ เล่นแบบโล่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาได้ประตูที่สองครับจากฟรานเชสโก ปิโอ เอสโปซิโตครับกองหน้าดาวรุ่งจาก อินเตอร์มิลานครับลงไปเป็นสำรองนะแล้วก็มาทำประตูปิดท้าย นาทีที่เก้าสิบบวกสองนะคราวนี้เป็นมาริโอ ปาลิตาโน่ครับฝั่งขวาที่ครอสเข้าไปแล้วก็เป็นปิโอ เอสโปซิโตที่ชาเจาะๆเข้าไปนะครับผมจบเกมอิตาลีชนะก็จริงครับได้สามแต้มตามเป้านะแต่ว่าเรื่องเรื่องสกอร์ที่ออกมาเรื่องฟอร์มการเล่น นั่นแหละครับอย่างที่บอกนะ ถือว่าน่าผิดหวังทีเดียวครับเหลืออีกแค่เกมเดียวนะเจอกับนอร์เวย์ครับก็คือ ถ้าเกิดว่ามองเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเตะเล่ออฟนะ แบบนี้ก็คือต้องบอกว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่นะสำหรับทีมของเจเนโร กาตูโซครับยังมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขอีกหลายจุดนะ แนวรับอาจจะไม่เจอบททดสอบเท่าไหร่ครับแต่ว่าเกมรุกนี่เห็นได้ชัดว่ายังค่อนข้างบอท่าไปซะหน่อยนะ ต้องรีบปรับปรุงครับก็เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดมอยเซเคนตัวจริงหายกลับมาเรเดโกเอ่อเรเดกีนะ ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงรวมถึงตัวอื่นๆนะครับ พวกนิโคโลบาเลล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดกลับมานี่จะทำให้เกมมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับแล้วก็นัดถัดไปของอิตาลีเนี่ย เอ่อยังเตะอีกนัดหนึ่งครับนัดสุดท้ายนะจะเล่นในบ้านมาครับเตะที่ซานซิโร่ครับเจอกับนอร์เวย์ครับวันอาทิตย์นี้นะ ช่องทางเดียวที่อิตาลีจะเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติแซงคว้าแชมป์กลุ่มครับคือต้องชนะนอร์เวย์ เก้าประตู ด้วยกันนะอย่างน้อยเก้าประตูอ่ะ <laughs> คือมันก็ยังมีช่องเป็นไปได้นะแต่ว่า ดูถึงความเป็นจริงเนี่ยโอ้โห น้อยนิดเหลือเกินนะยิ่งฟอร์แบบนี้ เล่นแบบนี้เผลอๆผมว่าจะโดนนอร์เวย์ด้วยนะเออ ก็เดี๋ยวรอดูครับวันอาทิตย์นี้นะเออ อ่ะเพื่อนๆก็เข้ามาแสดงเห็นกันได้ครับเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ดูแล้วครับมาดูไลฟ์กันนี้นี่ก็จะเช้าแล้วนะตีห้าครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาระบายกันได้นะ พอใจฟอร์มนักเตะคนไหนหรือผิดหวังนักเตะคนไหนครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเนี่ยคุณเนลซูรี่ครับเข้ามาคนแรกเหมือนเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงหัวค่ำช่วงดึกนะคุณเนลซูรี่นะครับคุณเจมส์เดล หืดมาก ลุ้นกับตายกว่าประตูแรกจะมานั่นแหละครับโอ้โห ถ้าเกิดเสมอนี่คือแบบดูไม่จืดเลยนะ ยังดีที่แบบมาชนะได้ในช่วงท้ายนะโหถ้าเกิดเสมอนี่แบบ เละนะคุณสมทุยเกมหน้าดูแลเลติกีคู่ปีโอน่าจะเป็นเปลี่ยนอย่างต่ำแปดคนเพย์ออฟมีสิทธิ์เจอใครครับเห็นเขาว่าสวีเดนสวีเดนก็ยังมีโอกาสนะมีโอกาสเจอเหมือนกันครับ ก็ คือเอาชัวร์ๆเนี่ยต้องรอให้จบ โปรแกรมทีมชาติหัวเนี้ยครับอีกสองนัดน่ะ สวีเดนนี่รอบคัดเลือกพวกเขาอาจจะไม่ดีนะแต่ว่าสวีเดนเนี่ยยังมีโควต้าของ เอ่อ Nations League อยู่ครับซึ่งมีโอกาสที่จะจับเจออิตาลีเหมือนกันนะอืม ก็เดี๋ยวรอดูครับก็เกมหน้าก็น่าจะมีการเอาพวกตัวหลักๆกลับมาครับ แต่พวกติดค่าโทษใบเหลืองเนี่ยผมว่ากัตตูโซคงมันไม่เสี่ยงนะ ซานโดโตนาลี่เงี้ยอันเดรียเคเปโซดาวิเดฟราเตซี่เนี่ยพวกเนี้ยมีใบเหลืองติดตัวอยู่ครับผมว่ากัตตูโซน่าจะพักนะพอถ้าเกิดนัดหน้าลงเล่นเกมเจอนอร์เวย์และดันไปโดนใบเหลืองเนี่ยคือโดนแบนรอบเพย์ออฟรอบรองเลยนะเออผมว่าสามคนนี้กัตตูโซ ไม่น่าจะเสี่ยงครับอย่างน้อยก็คือจะได้นิโคโลบาเลล่าแหละ พ้นโทษแบนกลับมานะเกมหน้านะครับ คุณติ๊งติ้ง นึกว่าจะโดนหลอกหลอนตอนเจอมาซิโดเนียซะแล้วนะ <laughs> นะเกือบไปครับเกมนี้นะเดี๋ยวดูรอบเพย์ออฟครับนอร์ทมาซิโดเนียก็ยังมีโอกาสเจอนะในรอบเพย์ออฟเนี่ยอืม คุณพระแรงดี ดีพี่ก่อนจะได้สองประตูช่วงท้ายเกมอ่ะตอนนั้นพวกมึงทำอะไรกันอยู่วะแม่งก็แอบน่าเบื่อเหมือนกันนะน่าเบื่อเลยครับคือผมว่าถ้าเกิดประตูแรกมามันไหลอยู่แล้วอ่ะ ดูแล้วอ่ะแต่ว่าประตูแรกมันก็ยังไม่มาสักทีอ่ะเออมาก็แบบช่วงท้ายแล้วก็แบบมาเร่งจนเอาไปได้ประตูที่สองแล้วก็ประตูที่สามก็เกือบได้เหมือนกันอ่ะคือถ้าเกิด ได้ประตูครึ่งแรกเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะไหลแหละอืม คุณผมแสดงว่า ซี อาร์ เซเว่น ใบแดงด้วยอ่าใช่ครับผมเห็นอยู่นะเห็นข่าวอยู่นะ ใบแดงโดยตรงเลยนะโรนัลโดนะแล้วก็โปรตุเกสไปแพ้ ไอร์แลนด์ด้วยนะครับศูนย์ประตูต่อสองนะฝรั่งเศสชนะยูเครนไปสี่ต่อศูนย์ครับฝรั่งเศสก็เป็นชาติที่สองของยุโรปนะที่เข้ารอบฟุตรอบฟุตบอลโลก โดยอัตโนมัติแล้วนะอืมเอ็มบัปเป้นี่ สองประตูนะเออ คุณนิกติ้งสิบเอ็ดตัวชุดแรกมีตัวไหนผ่านบ้างผมให้มันชินี่เกมรุกไม่ผ่านสักตัว ครึ่งแรกเหรอโอ้โหเกมรุกนี่ไม่ไหวเลยนะคู่หน้าก็ไม่ไหวตัวริมเส้นสองข้างก็มั่วซั่ว อ่ะมีแดนกลางอ่ะโตนาลี่กับคริสตันเต้อ่ะแต่ว่าคู่แข่งมันก็แบบยังวัดอะไรไม่ได้ด้วยครับเกมรับมันก็แทบไม่ได้ทำอะไรด้วย เกมรับกองกลางอ่ะโอเคแต่ว่าเกมรุกสี่ตัวข้างบนนี้ไม่ไหวเลยนะเออ คุณเจมส์เดลเชียร์ลี่เราไม่เคยง่ายแต่ทำไงได้ก็มันรักไปแล้วอ่ะนะนั่นแหละครับ เหมือนคุณตามที่คุณเจมส์เดลบอกแล้วครับ เอ่อ คุณติ้งติ้งคือถ้าไปเจอทีมรองแล้ว low block แบบนี้เสียวซ้ำรอยจริงๆครับนั่นแหละครับเกิดเนี่ยอย่างเกมเนี่ยมอลโดวาแกก็อุดเต็มที่เลยนะแล้วก็แบบรอสวนกลับ นานๆทีอ่ะเกมรุกก็แทบจะไม่ทำอะไรแต่ว่าเกมรับแน่นๆอ่ะแล้วก็อิตาลีอย่างที่เห็นนะครับคือแบบดูจะลนลานในการเร่งไปหน่อยอ่ะเร่งยิงประตูเร่งเข้าทำอะไรอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นลนยิงแป๊กยิงโด่งมาชินี่ได้ยิงกระจ่อข้ามคานอะไรอย่างเงี้ยหลายต่อหลายครั้งอ่ะ สมาธิยังไม่ ไม่นิ่งพอนะผมว่านะอืม คุณ เอ็ม เค บอกว่าแล้วเราจะเพย์ออฟกับใครบ้างอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ มันยังไม่ชัวร์นะต้องรอเตะ รอบคัดเลือกให้จบก่อนนะครับเพราะว่ามันอันดับมันยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับอืม คุณติ๊งติ้งออสเตรเลียนี่จะ show off อย่างเดียวเขายังชั่วมาได้ดิมาโก้กับโปลิตาโนเปิดอ่านั่นแหละครับออสเตรเลียนี่ครึ่งแรกผมอยากตบกระบาลมากคือแบบ จะเปิดแต่มุมเข้าอะไรวะคือแบบกะยิงอ่ะ คือเพื่อนก็รออยู่แล้ว ครั้งแรกไม่ได้ก็ยังพยายามอีกอ่ะ <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้ผลน่ะเออคือแบบแทนที่จะเปิดให้เพื่อนเพื่อนอุตส่าห์เติมขึ้นมาเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแท็กติกที่กาโดโซเขาบอกไว้หรือเปล่านะอันนั้นก็ก็อยู่ที่กุนซืออ่ะแต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบนี้เองเนี่ยคือแบบมันไม่ใช่แล้วนะคือเป็น มันไม่ได้เป็นการเล่นเป็นทีมนะแบบเนี้ยเออโอโซลินี่นะเล่นทีมชาติก็ยังไม่ดีนะไม่เหมือนตอนอยู่โบโลญญานะโบโลญญานี่เด่นเลยตอนนี้เป็นดาวซันโวเลยนะโอโซลินี่อ่ะห้าประตูนะเออแต่พอมาเล่นทีมชาติทีไรนี่แบบ อะไรก็ไม่รู้อืม พอเนี่ยโปลิตาโนลงมาแทนก็แบบมี assist แล้วอ่ะอืม คุณติ้งติ้ง จุดดีจุดเดียวที่ผม happy คือปิโอยิงอีกแล้วอ่าใช่ครับ หลายคนเชียร์นะผมก็เชียร์นะเนี่ยฟรานเชสโกปิโอเอสโปซิโตพอลงไปผมก็ ลุ้นให้เชียร์ให้เด็กมันมีกำลังใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นประตูที่สองของเขานะ เออ ประตูที่สองนะก่อนหน้านี้ก็เคยยิงเป็นลูกหนึ่งแล้วนะ อืมเป็นเกม อุ่นเครื่องนะตอนนั้นที่ยิงนะ เออยิงไปสองประตูนะครับฟรานเชสโกปิโอเอสโปซิโตนะจากสี่นัดนะอืม คุณสมทุยทางซ้ายไม่โปลิตาโนก็เคซ่า คันเชลเอลี่ดีกว่าถ้าเรียกมาได้ออโซแกตุตะยังไงก็ไม่รู้อ่ะคือพอโซนี่เห็นเล่นแบบนี้คือแบบหลายคนคิดถึงเคียซ่าเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเคียซ่ามาแบบโหมันดีกว่าชัดเจนครับก็ก็รอเคียซ่าให้เขาสมบูรณ์นะ ทำให้มีทางเลือกมากขึ้นครับ โบเอ่อโดมิโกเบราดี้ถ้าเกิดฟอร์มยังโอเคอยู่กับซาโซโลก็มีโอกาสที่จะกลับมาติดทีมอีกครั้งนะอืม คุณ เอ็ม เค อิตาลีนี่รอบคัดเลือกลุ้นตลอดแต่ถ้ารอบสุดท้ายก็ตัวตึงแหละอ่ะ ชั่วโมงนี้ขอไปรอบสุดท้ายก่อนครับเพราะว่าไม่ได้รอบสุดท้ายมา สองครั้งแล้วนะเอออิตาลีเนี่ย ต้องรอบน็อกเอาท์นะรอบแรกก็คือกระเสือกกระสนเหมือนกันนะเออแต่ถ้าเกิดผ่านไปรอบน็อกเอาท์เนี่ยอิตาลีคือแบบ ทีมคู่แข่งก็กลัวเหมือนกันน่ะอืม คุณ เอ็ม เค บอกว่า วันนี้ที่จริงต้องยิงสักสิบสองประตูแอบ <laughs> คือถ้าเกิดยิงเยอะๆนัดสุดท้ายก็ไม่ต้องชนะนอร์เวย์เยอะครับแต่ว่าพอสกอร์แบบนี้ก็ก็ต้องยิงยิงนอร์เวย์เก้าประตูอ่ะเออถ้าเกิดจะ พลิกนรกเข้ารอบนะอืม คุณพระแดงนอร์เวย์ควรเปลี่ยนชื่อเป็น เออร์ลิงฮาแลนด์ เอฟ ซี นะเออวันนี้ก็สองประตูนะครึ่ง ผมก็คิดอยู่แล้วแหละว่านอร์เวย์ชนะนะแต่ก็ไม่ได้ดูนะคิดว่านอร์เวย์น่าจะถล่มเลยแหละแต่พอจบครึ่งแรกก็แบบมาดูสกอร์ใช่ไหมมาดู มาดู score time อะไรเงี้ยปรากฏ ศูนย์ศูนย์ เอ้า ศูนย์ศูนย์ ทั้งนั้นเอ้ย แต่ก็ไม่คิดว่าแบบยังไงก็ชนะแหละครึ่งหลังมาผมว่านอร์เวย์ยังไงก็ยิงได้นะเออแล้วก็พอพอจะจบเกมผมก็มาดูสกอร์อ่ะก็นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนั่นแหละ มีฮาแลนด์ยิงไปสองประตูนะแล้วก็อีกสองประตูก็เป็นซาลอตนะครับผมสองกองหน้าของทีมนะเออก็นอร์เวย์ก็ชนะไปตามคาดแล้วครับ เข้ารอบสุดท้าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอะนอร์เวย์นะเหลือไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะให้พี่กล็อกหน่อยอะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ว่าได้นะเออ คุณสมทุย สรุป เอ่อ แทนคัมเบียกีแกไม่เรียกใครเลยเหรอไม่ได้เรียกครับนิโคโลคัมเบียกีนะเรียกมาติดทีมแทนมอยเซเคนครับที่เจ็บแต่ว่าคัมเบียกีก็ดันไปเจ็บอีกแล้วก็ จะต้องพักประมาณสามสัปดาห์นะ จะลงให้เล่นให้โบโลญญาไม่ได้อีกประมาณสามสัปดาห์ด้วยกันครับนิโคโลคัมเบียกีนะอืมคุณสมใจอ่าสวัสดีจ้าเล่นบุกแต่ทำไม่ได้เตะมุมกี่รอบก็ไม่เข้าดีนะทำประตูได้ชนะได้ ดีนะเปลี่ยนตัวลงมาแล้วทำได้อ่าตัวสำรองลงไปนี่เห็นผลชัดเจนครับเนี่ยปีโอเอปจิโต้ก็ทำประตูได้ ดีมาโกโปลิตาโนเนี่ยมีผลงานครับมีแอสซิสต์นะเออถือว่าตัวสำรองที่ลงไปทำหน้าที่ได้ดีครับจั่วถูกตัวนะกาโตโซในการเปลี่ยนตัวครับ คุณพ่อแดงสามารถพูดเต็มปากได้ยังว่าถ้าเมเลตหายเจ็บสุดท้ายก็หลุดไปอเมริกาอยู่ดีเพราะพี่ตุพี่เต้ดูทรงน่าจะชอบเอ่อวันย่ามากกว่า ก็ก็เป็นไปได้นะ ตอนนี้เมเลตคือกับนาโปลีก็ยัง ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้อะกับทีมชาติผมว่า น่าจะลำบากแล้วแหละมือหนึ่งถ้าเกิดทีมถ้าเกิดไปรอบสุดท้ายจริงนะมือหนึ่งก็ดอนนารุมม่ามือสองก็คงเป็นวิคาริโอนี่แหละมือสามเนี่ยแย่งกันเพียบเลยนะ เออ มือสามเนี่ยมี มาโกคาร์เนเซคีใช่ไหม แล้วก็มีเอเลียคาเปลี่เอเลียคาเปลี่ที่เพิ่งถูกเรียกตัวกลับมาครับติดมานะครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ยังมีมิเคเลดิเกเกโอ มีอีวานโปรเวเดลอีกเนี่ยผมว่าเมเลตคงคงหลุดทีมชาติแล้วแหละ เอากับนาโปลีให้รอดก่อนเลยครับอเล็กซ์เมเลตนะ คุณสมใจคาราฟอรี่ก็พักเหรอสงสัยเอาไว้เจอนอร์เวย์คาราฟอรี่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะก็เลยพักไปเลยครับไม่มีชื่อในเกมนี้ด้วยนะริคาโดคาราฟิออรี่ครับก็เลยก็เลยพักไปเลยไม่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ครับอืม คุณพระแดงกัจจังบอกไม่ใช่แท็กติกครับมันเป็นของมันเอง <laughs> นะหมายถึงออโซลินี่ใช่ไหม ไม่รู้เพื่อนๆเป็นผมเหมือนกันคือแบบเห็นแล้วแบบโหอืมน่าตกกระบาลจริงนะ <laughs> คุณติ๊งๆเกียซ่ามันจะมันเล่นไม่ได้จริงเหรอครับคาราบาวก็ลงเล่นตัวสำรองก็ลงมาได้สิบห้านาทีมันมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับอ่ะก็ เดี๋ยวรอดูรอบเพย์ออฟนะเดือนมีนาคมแล้วครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรควรจะต้องติดนะ เฟเดริโกเคียซ่าครับมาแล้วแบบมันทำให้ทีมดูจะมีมิติมากขึ้นนะ ตัวริมเส้นเนี่ยเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะเคียซ่าอืม คุณพระแดงนอร์เวย์ปีหน้าบอกเลยมันไม่ได้แชมป์หรอกแต่มันจะมีสีสันที่ดีมากอ่ะ ก็ เป็นตัวสร้างสีสันครับนอร์เวย์นี่ ครั้งสุดท้ายที่ไปเล่นฟุตบอลโลกสุดท้ายคือปีหนึ่งเก้าเก้าแปดนะ เออหลังจากนั้นก็หายไปเลยนะเออแล้วก็มาครั้งนี้ครับ ก็น่าจะเป็นทีมที่สร้างสีสันเนี่ยแหละก็นำโดยเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยครับ ฮาแลนด์โอเดนการ์ดใช่ไหมเออซาลอตอย่างเงี้ยเออ ก็เป็นทีมที่น่าจะสร้างสีสันได้แล้วครับ คุณเบนันคิสวันนี้เล่นมั่วๆนะครับแต่ก็ยังถือว่ากลับมาได้อะมั่วจริงครับล้นนะครับรีบเร่งเกินไปหน่อยนะอืม คุณแสดงเห็นข่าววันก่อนในเกมันกำลังคิดจะเรียกนอยเออร์กลับมาเพราะแทเซเกนคือเจ็บแล้วถ้ากลับมาเผลอๆเป็นสามด้วย ถ้ากลับมาจริงเผลอๆกินยาวกับบุฟฟอนอีกนอยเออร์ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเออ นอยเออร์กับบาเยิร์นแกก็ยังฟอร์มดีอยู่เพิ่งมีมาหลุด เกมล่าสุดมั้งที่แบบไปทำเสียประตูที่เสมออ่ะเออ ส่วนแทสเกนเนี่ย เจ็บตั้งแต่ปีที่แล้วนะเจ็บเดี๋ยวหายมาก็ไปเจ็บอีกนะเออ คุณสมทุย ใจหายเอ่อใจทายขอให้ได้ไปเถอะ สู้ๆทรมานสิบสองปีและสงสารกัจจังแบกความกดดันสูงแน่แกเครียดมากนะวันนี้ครับพอกล้องจับไปที่แกข้างสนามแบบโหเครียดหมดเลยนะ พอได้ประตูแรกเนี่ยเออค่อยแบบค่อยแบบ ดีใจได้เฮได้ปลดเปลื้องหน่อยครับรวมถึงพวกสตาร์พวก โบนุชชี่พวกบุฟฟอนอะไรเงี้ยเออเครียดแล้วครับ แม้ว่าจะชนะน้อยนะแต่ว่า อย่างน้อยคือมันก็ยังชนะได้ได้สามแต้มอะไรเงี้ยเออมันก็อย่างน้อยก็คือยังดีกว่าผลเสมอครับเสมอมานี่แบบดูไม่จืดจริงๆนะ เออ คุณจริงๆบอกว่ารำคาญครับนักเตะแบบ show off แต่ก่อนบาโลอีกตัวเนี่ยผมไม่ชอบเลยนักเตะที่แบบเล่นเพื่อตัวเองมากกว่าทีมอ่ะ ไม่ชอบเอาซะเลยนะเออคือมันเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมอ่ะ อยู่แล้วอ่ะคุณก็ควร อย่ามา show off อะไรประมาณเนี่ยถ้าเกิดโชว์แล้วแบบมันทำได้จริง มีเปอร์เซ็นต์สูงอะไรอ่ะก็ไม่ว่ากันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันทำไม่ได้อย่างเงี้ย คุณชั้นไม่ถึงอ่ะคุณอย่าไปทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เดี๋ยวรอดูครับ ออกส่วนนี้นะจะจะไปได้กว่านี้หรือเปล่านะเออเพราะว่ากับโบโลญญาแกก็ฟอร์มดีคือถ้าเกิดกาตูโซ่ไม่เรียกมามันมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาฟอร์มดีสุดอะกับโบโลญญานะแต่ว่าถ้าเกิดยังเล่นกับทีมชาติแบบเนี้ยก็คงต้องทำใจเป็นสำรองไปก่อนแล้วครับอืม คุณพระแสดง กัจจังออร่าโค้ชทีมชาติอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่แม่งดูไม่ค่อยขึ้นน่ะผมก็พูดอย่างนั้นแหละสุดท้ายที่ผลงานน่ะนั่นแหละครับนะ คุณเมราคิสตัดภาพไปที่โปรตุเกสถ้าฮังการีเข้ารอบแล้วโปรตุเกสไปเพย์ออฟตกรอบนี่คงช็อกน่าดูอ่า สายโปรตุเกสใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดู สายอื่นๆหน่อยนะหลังจากจบไปวันนี้นะเออ มีกลุ่มไหนบ้างเนี่ยกลุ่มฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสเข้าไปแล้วนะ เพย์ออฟเนี่ยเดี๋ยวรอดู ว่าจะเป็นไอซ์แลนด์หรือว่ายูเครนนะ เออ โปรตุเกสโปรตุเกสก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะเออมีฮังการีแปดแต้มไอร์แลนด์เจ็ดแต้มก็ยังถือว่าสูสีนะ โปรตุเกสก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะเออนั่นแหละครับกลุ่ม F นะ อืม แล้วก็เดี๋ยวมี รอเตะอีก คืนนี้นะมีนะครับสองสัปดาห์นะประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับโปรแกรมทีมชาติก็เดี๋ยวรอดูนะอังกฤษนี่ชนะเจ็ดนัดรวดเลยนะ สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอังกฤษเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายไปแล้วนะเออแต่ว่าวันนี้ก็ยัง ผลงานดีครับเอาชนะเซอร์เบียไปได้นะสองประตูต่อศูนย์นะครับผมอืม ประมาณนี้แล้วครับคุยกันครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะเออก็มาคุยกัน ระบายกันหลังเกมนะครับอิตาลีนะเอาชนะไปได้ครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นอะไรยังไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวรอดูอีกนัดนึงครับนัดสุดท้ายครับ เจอนอร์เวย์นะวันอาทิตย์นี้ครับแต่ที่ซานซิโร่นะและเดี๋ยว หลังเกมเดี๋ยวเรามาเจอกันวันจันทร์เลยแล้วกันนะเพราะวันจันทร์เรามาเจอกันอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วครับดึกซะหน่อยนะแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆเข้ามา รับฟังกันพอสมควรนะก็ฝากไว้ด้วยกันครับกัลโช่ คลับ Channel นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับเจอกันใหม่วันจันทร์ครับเวลาเดิม ยี่สิบนาฬิกาครับวันนี้ลากันไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ